โอเคนะครับนิสิตเดี๋ยวเรามาต่อในส่วนที่คลิปวิดีโอ ที่ห้าทับหกนะครับเอ่อ fluid mechanics ครั้งที่สี่เนี่ยขาดหายไปนะครับ ที่เสียงขาดหายไปนะครับ ตรงนี้นะครับ อาจารย์ก็จะเริ่มแทนค่าสมการของเอ่อ พี สองลบ พี หนึ่ง นะครับ แทนค่าความสูงที่ก้นถังก่อนนะครับ แน่นอนอยู่ที่จุด origin นะครับ มีค่าเป็นศูนย์นะครับ ความสูงที่ผิวน้ำนะครับ มีค่าเท่ากับ h นะครับ แทนค่าลงมานะครับ แกมมาเป็นแกมมาของน้ำนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ค่าเอ่อ pressure ที่ผิวน้ำนะครับ เจอหลายรอบแล้วนะครับ มีค่าเป็นศูนย์นะครับ pressure ที่ก้นถังนะครับ คือตัวที่เราต้องการหานะครับ หลังจากนั้นเราก็มาจัดรูปนะครับ P เท่ากับแกมมาน้ำคูณความสูง h นะครับ P ที่ก้นถังนะครับ สิ่งที่ได้ออกมานะครับ หน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตรนะครับ pressure นะครับ หลังจากนั้นนะครับ นิสิตจะต้องหาแรงขนาดของแรงที่ก้นถังนะครับ ตัวนี้นะครับ สูตรคือ P คูณกับ A นะครับ ตัวนี้ A คือ A อะไรครับ A คือ A ตัวนี้ครับ พื้นที่ที่ก้นถังนะครับ หน่วยเป็นนิวตันนะครับ นิสิตก็จะได้แรงออกมาแล้วนะครับ ในส่วนถัดไปนะครับ นอกจากนิสิตจะต้องหาแรงแล้วนะครับสองส่วนที่สำคัญคือ magnitude นะครับ หรือว่าขนาดนะครับ นิสิตหาไปแล้วในหน้าเมื่อกี้นะครับ อีกการหนึ่งคือตำแหน่งนะครับที่แรงมากระทำนะครับ โดยในเคสนี้นะครับ แรงมาจะกระทำที่ตำแหน่ง centroid นะครับ ของก้นถังพอดีเลยนะครับ ตัวนี้เนื่องจากแรงกระทำเป็นบริเวณตัวนี้นะครับ pressure เนี่ยมันกระจายเท่ากันหมดนะครับ ตัวนี้เราก็จะหา แรงผ่านจุด centroid ได้นะครับ นี่ก็จบไปในกรณีศึกษาที่หนึ่งนะครับ ในเรื่องของแรงนะครับ ในกรณีศึกษาที่สองเนี่ย เป็นแรงที่ด้านข้างถังนะครับ ตัวนี้ ด้านข้างถังนะครับ ถ้าเรามาดู pressure ก่อนนะครับ pressure ที่ผิวน้ำตัวนี้นะครับ เราจะมาดูการกระจายตัวนะ มีค่าเป็นศูนย์นะครับ พอลึกลงไปที่ก้นถังเรื่อยๆนะครับ pressure จะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นนะครับ เราจะพบว่า pressure ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นคล้ายๆกับรูปสามเหลี่ยมนะครับ แน่นอนเราหา pressure ให้ได้นะครับ แล้วเราก็จะเป็นการหาแรงนะครับ แต่ในที่นี้นะครับ ใน textbook ก็จะมีสูตรมาเลยนะครับ ในการหาแรงกระทำที่ข้างถังนะครับ เราสามารถหาขนาดได้ครับ โดยใช้สูตรนะครับเศษหนึ่งส่วนสองแกมมา h คูณกับ a นะครับ a คือพื้นที่ด้านข้างถังนะครับ ตัวนี้ หน่วยออกมาเป็นนิวตันนะครับ นี่คือหาแรงนะครับที่ด้านข้างถังนะครับ กับอีกส่วนหนึ่งคือ location นะครับตำแหน่งครับที่ แรงตัวนี้มากระทำนะครับ นั่นคือถ้านิสิตมองดีๆนะครับ มันจะคล้ายๆกับวิชา Engineering Mechanics หนึ่งนะครับ แรงกระทำเป็นบริเวณตอนตัดคานนะครับ จะต้องหาตำแหน่ง centroid ของรูปนะครับ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากตัวนี้นะครับ ตำแหน่งมันคือระยะ s ส่วนสามครับ ตรงนี้ครับ S ส่วนสามนะครับ ตัวนี้ ไม่ยากครับเคสนี้นะครับตำแหน่งที่แรงลัพธ์มากระทำนะครับ เท่านี้เองคุณก็สามารถหา สอง อย่างได้แล้วนะครับ ขนาดกับตำแหน่งที่แรงลัพธ์มากระทำนะครับสำหรับกรณีศึกษาที่สองนะครับ ก่อนที่เข้าก่อนที่จะเข้าสู่นะครับในกรณีศึกษาสุดท้ายนะครับ เป็นพื้นผิวใด ๆนะครับ ในคลิปวิดีโอที่ หก นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ